สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปที่ลงไปเมื่อเช้าเสียงหายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีคนโทรเข้ามาค่ะ ก็เลยดูดเสียงไปเลย เดี๋ยวนางฟ้าทำให้ใหม่นะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ก่อนที่เมื่อแลงค่อยทำ Timeless Topic ยาวๆนะคะ ถ้าย้อนกลับเวลา ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ณตอนนี้เพลานี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เรามาซอมเบิ่งความรู้สึกเขาเรามาดูซิ มาเด้อมาเด้อ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาอยากบอกอะไรคุณดูนะคะ โอ้ my god ไพ่เป็นใจ The Tower ถ้าย้อนเวลากลับไปได้สิ่งที่เขาอยากบอกอะไรคุณเหรอ อันนี้ออกมาชัดมากเป็นวันอังคารนะคะ นางฟ้าให้วันอังคารวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ เขาอยากบอกคุณว่า พี่ผิดไปแล้ว เขาผิดไปแล้ว เขาขอโทษ เขาไม่คิดเลยว่าในวันที่มันจะต้องพังล่มสลาย มันเจ็บปวดขนาดนี้ ความรักที่แบบว่าเคยแบบว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เขาเป็นคนทำมันพังทุกสิ่งอย่างเลย เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเสียใจ เขายอมรับผิดทุกกรณีนะคะ คุณผู้ฟัง นางฟ้ามองว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเกิดวันอังคาร หรือคุณอาจจะเกิดวันอังคารนะคะ อาจจะเกิดธาตุลมได้ แล้วก็ธาตุไฟได้นะคะ เขาอยากบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากจะอ้อนวอนขอร้องให้คุณกับเขาต้องไม่เลิกกัน เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ ใบต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เรามาดูซิดูซิ Queen of Wands เขาอยากบอกว่าเขารู้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขอร้องอ้อนวอนยังไงคุณก็ไม่กลับไป คุณตั้งไม้พร้อมฟาด แต่ว่าเขามองเห็นอะไรคะ เขามองเห็นความอ่อนโยนเห็นไหม ฝั่งนี้มีไม้ ฝั่งนี้มีดอกไม้ซ่อนอยู่ เขายังรู้ เขารู้ว่าจิตใจลึกๆของคุณผู้ฟังอ่ะก็ยังคงรัก ยังคงแบบว่าเสน่หาเขา เขามโนหรือเปล่านางฟ้าไม่รู้แต่ความสัมพันธ์ที่มันจบไป เขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เขาจะไม่ยอมให้มือที่สามหรือว่าใครเข้ามาทำให้ชีวิตเขากับคุณพัง แต่ว่าตอนนี้เขาเข้าไม่ถึงคุณแล้วค่ะ คุณพร้อมที่จะแบบว่าเอาไม้ฟาดหัวเขาหรือว่าไล่เขา แต่ว่าเขารู้ว่าลึกๆแล้วคุณก็ยังคิดถึงเขาสงสารเขานะคะ มีเลขหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบว่าเกิดเดือนมกราได้นะคะ ใบต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังดูซิดูซิ The Moon ถ้าย้อนกลับเวลากลับไปได้อะคงแบบว่าได้นัวเนียคอเคลียร์ตัวเป็นๆใกล้ๆ คงไม่ต้องแอบส่องแบบนี้ เขาอาจจะเกิดวันอังคารเกิดปีจอนะคะ เกิดปีจออ่าเกิดน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ราศีมีนได้นะคะ เขาไม่อยากส่องแบบนี้เลยเจ็บที่สุดทรมานที่สุดคือแอบส่องแอบมองคนที่เคยรัก เคยเสน่หาแล้วก็เคยห่วงใยต่อกันนะคะ เขายังคิดถึงคุณเสมอนะคะ ใบต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คนคนนั้นของคุณเขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าคะ ใบต่อไปนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิก The Empress เขาอยากบอกว่า เธอคือยอดดวงใจ เธอคือว่าที่แม่ของลูก เธอคือว่าที่แม่ เอ่อ ว่าที่คู่ชีวิต ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเลย แต่ตอนนี้คุณเป็น The Empress ของคนอื่นไปแล้ว นางฟ้ามองว่าไพ่ The Tower ออกมา คุณผู้ฟังกับเขาคงจบกันแบบสะบั้นแบบไม่เหลือตัดบัวยังเหลือเยื่อใย เขาอยากบอกคุณว่า รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา เขายังห่วงหา ยังห่วงใย ยัง เอ่อ แบบอยากแบบ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ เขาอยากให้คุณปรึกษาเขาบอกเขา ถ้าเขาช่วยเหลืออะไรคุณได้ เขาก็จะทำนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกว่าเขาไม่อยากสูญเสีย The Empress คนนี้ไปเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ Three of Swords มีนกรกฎพิจิกมาซ้ำนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมาแรงมาก Three of Swords สามดาบ เขาขอโทษ เขาผิดไปแล้ว เขาเองผิดที่ดึงมือ มือที่สามเข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจปวดใจ คุณน่ะด้วยความที่เป็น The Empress คุณอาจจะชัดเจนตัดจริงจบจริง พอรู้ว่าเขาแบบแอบนอกใจเขาก็คุณก็เลยแบบว่าเลิกคบจบความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามือที่สาม มือที่สี่ มือที่ห้า ก็ไม่มีผลอะไรในชีวิตเขาเลยอ่ะ มีแค่มือนุ่มๆของคุณผู้ฟังคนเดียวที่เขาอยากจะจับตลอดไป แต่คงไม่ได้แล้ว คุณผู้ฟังก็คงแบบเตรียมไม้พร้อมเสียบพร้อมแบบสวบเขาแล้วนะคะ ตอนนี้สิ่งที่ย้อนเวลากลับไปก็คืออยากจะแบบว่า เช็ดน้ำตาให้เธอ อยากขอโทษเธอ และอยากบอกว่าถ้ารู้ว่าคุณสำคัญ และถ้ารู้ว่าไม่มีคุณแล้วเขาจะแบบรู้สึกสูญเสียใจสลายขนาดเนี้ย เขาจะไม่ทำให้มันพังเลยนะคะ มันสายไปแล้วค่ะ คุณผู้ฟังของนางฟ้าบอกมันสายไปแล้ว ไปต่อไปนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้าคะ Five of Pentacles เลขห้าราศีพฤษภได้มีเลขห้าในความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเกิดปีจอบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ปีจอ ปีหนู ปีไก่ ปีม้า คนคนนี้นะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ต้องมาเดินตามห่วงตามห่วงตามแบบว่าส่องคุณอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแล้ว ห้าเหรียญอันเนี้ยมันคืออดีต มันคืออดีตที่แบบ ลืมไม่ได้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงถ้าไปถึงก็โดนฟาดใดๆเหล่านั้นเลยนะ เขารู้ว่าเขาอะผิดต่อคุณมากๆแต่ละคุณรู้ไหมว่าตอนเนี้ยเขาก็ลืมคุณไม่ได้เลยสักวันยังคิดถึงคุณตลอดเวลายังคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เคยทำร่วมกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาอยากบอกอะไรคุณผู้ฟังของนางฟ้า Two of Cups เลขสอง เขาอาจจะเกิด ธาตุลมเมถุนตุลกุม เกิดเดือนกุมภาได้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารัก